ก็เป็นรอยนิ้วอยู่ก็
เออเพราะนุ้ยเป็นคนเขียวง่ายช้ำง่าย
ก็ ก็ เป็นคนช้ำง่าย มันก็เลยแบบว่าปุ๊บหนึ่งก็มา เรื่องราวคือไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเขาจะพุ่งเข้ามาแล้วก็ตบเลยอะไรเงี้ยเออแต่ว่ามันคือมันเป็นเรื่องราวที่เราถามเขาว่าเอออยากรู้ว่าวิธีการเล่นจริงของเขาเป็นยังไง แล้วเขาก็ค่อยๆปูเรื่องมา ซึ่งระหว่างเขาปูเรื่องมาเนี่ยที่เขาจะอธิบายเรื่องการเล่นน่ะ เราจับทางได้แล้วว่าเขาน่าจะมีช็อต
น่าจะมาแนวนี้
ช็อตที่ปะทะจริง ๆ น่าจะมีจริง ๆ คือมันรู้อยู่แล้ว มันก็เลยไม่ได้ตกใจอะไรเยอะแยะตรงนั้น คนอาจจะดูแค่คลิปสั้นๆมันก็อาจจะดูได้ว่า แล้วเริ่มต้นคลิปมาก็คือผัวผัวก็คือเรียกลูกค้าก่อนไงเริ่มเริ่มเริ่มคลิปเรียกแขกก่อนไงทีนี้ปุ๊บมันก็เลยดูดูอาจจะดูรุนแรงไปนิดนึง
อ่าเรียกแขกเรียกแขก
คนที่เข้าใจก็มีคนที่ไม่เข้าใจก็มีคนที่มองว่าเป็นความรุนแรงก็มีคือจริงๆแล้วเราเข้าใจในเรื่องนี้ในมุมมองของคนแล้วก็ให้เกียรติทุก ๆ ความคิดเห็นของคนเรา มันทำให้เราเห็นว่าจริง ๆ ในยุคนี้มันไม่ไม่ใช่แบบว่าใครจะทำอะไรใครก็ได้ แล้วมันมันเป็นความเท่าเทียมกันนุ้ยกับพี่แอนเนี่ยรู้จักกันมานานมาก เจอพี่แอนทีไรก็จะเป็นแนวแบบว่าเขาจะชอบแบบว่าแซวเล็กแซวน้อยหนูอย่างนี้อยู่แล้วประมาณนี้อยู่แล้ว ก็เลยแบบว่าณเวทีตรงนั้นณ moment ตรงนั้นอ่ะมันเหมือนทุกอย่างมันแบบมันเคลียร์กันไปหมดแล้ว มันมันรู้แล้วแหละว่าเนี่ยคือแบบอ๋อพี่แอนเขาเล่นเขาไม่ได้จริงนะ เราก็คือต้องรับรับ act ตรงนั้นแล้วก็ต้องไปต่อให้ได้ ไม่มีอะไรกับพี่แอนก็คือเป็นพี่ที่เคารพแล้วก็รักกัน
เหนื่อยไหมคะวันนี้
<laughs> มีความสุขอบอุ่น
นี่
งานเขาแบบว่าจัดดีมากคือแบบว่า คือแฟนๆอ่ะ
เออ
เต็มอิ่มแน่นอนที่กลับไป เพราะว่าถึงเนื้อถึงตัวพรีเซนเตอร์มากเออแล้วพรีเซนเตอร์ก็คือไม่ได้ยืนข้างบนอย่างเดียว
ใช่ไหม
ลงไปหาแฟนๆต่างหากใกล้ชิดงานเขาแบบต้องยกนิ้วให้เลยอ่ะ
ใกล้ชิดเลย เออ
จริง ๆ แฟนๆมาก็คือแบบว่ากลับบ้านไปหลับฝันดี
เออแต่ต้องบอกว่าตอนนี้ดีเจนุ้ยนี่คือเป็นพิธีกรยืนหนึ่งอีเวนต์ของประเทศไทย
ขอบคุณมากฮะ ก็จ้างได้ฮะ อย่าคิดว่าเต็มแล้วก็คือติดต่อเข้ามาก่อนได้ไม่ได้เดี๋ยวเคลียร์ให้อ่า
ที่บอกว่าคิวเต็มนี่ไม่ใช่ใช่ไหม
ก็ <laughs> ก็พอได้ลองติดต่อเข้ามาก่อนไม่ยากไม่ยากคิวดีเจนุ้ยไม่ยาก
เออ เออ ยังมีว่างๆอยู่
ยังมีอยู่ฮะ ถึงไม่ว่าง
เออ
ก็พร้อมเคลียร์ให้
หรอวันหนึ่งวิ่งมากสุดกี่งานพี่นุ้ย
ปกติรับวันเดียว งานงานละวันวันละงานอ้าวพูดอะไรงงหมดแล้ว จริง ๆ รับวันละงาน
อ่า
ไม่ได้รับแบบอะไรมากมาย เพราะว่าไม่กลัววิ่งไม่ทัน แต่ว่าถ้าสมมุติว่างานไหนต้องวิ่งจริงๆจำเป็นจริง ๆ ก็เราก็ต้องหาวิธีการวางแผนเลยว่า เราจะไปต่อยังไงไปทันไหม ถ้ามันกระชั้นชิดมากๆก็ต้องตัดสินใจปฏิเสธงานออกไป เพราะว่าเราจะไม่รับแล้วทำให้งานเขามีปัญหา เออ
สุดวันละกี่งาน
รับเยอะสุดเหรอฮะ
อืม
ห้างานอะไรเงี้ยมีแต่มันเป็นทั้งรวมทั้งถ่ายรายการ
อ่า
ระหว่าง
งานวิ่งงาน
ระหว่างถ่ายรายการอยู่ก็มีอีกกองหนึ่งแทรกเข้ามา
อ่า
แล้วก็มีอะไรแล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย แต่เราไม่ทำแล้วเออเราไม่ทำแล้ว
เออ อ่าอ่าเพราะเพราะอะไรพี่นุ้ยถึงไม่ทำแบบนั้นล่ะ
เรารู้สึกว่ามันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันโหมเกินไปแล้วมันทำให้รีบเร่งอะไรไปหมดเลย จนแบบเราไปต่อแล้วมันก็เอ้าแล้วงานนี้มันจะยังไง งานนี้มันไม่ได้โฟกัสเลยอ่ะ ก็เลยตัดสินใจว่าวันละงานแล้วจบๆไป
อ่า
เออแล้วมันก็แล้วก็แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออคุณลูกค้าก็น่ารักเขาก็ให้เรางานเราแบบทุกวันเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็แบบว่า
เออ จุกค่าตัวเรานี่คือเทียบเท่าพรีเซนเตอร์นะฮะ
<laughs> คุณพูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวงานจะหายไป
เอาเหรอ
ค่าตัวน่ารักค่าตัวจับต้องได้ค่าตัวน่ารักแล้วก็ทำงานให้เต็มที่เรียกว่า
อ่า
สมเหมาะสมกับราคาที่คุณจ่ายมาจัดให้เต็มที่
เออ ก็คือสองพันห้า
สองพันห้าร้อย ก็คือคุณค่าน้ำมันค่าอะไร
เออ
ใช่ฮะใช่ฮะก็คือจัดให้เต็มที่ไม่ต้องกลัวเลยแล้วก็เป็นแบบว่า ดีเจภาพลักษณ์ดีพิธีกรภาพลักษณ์ดีไปงานไหนก็คืองานนั้นก็คือ
ดี ดูเรียบหรูดูแพง
เรียบหรูดูแพง
ต้องให้พูดนะหรอจังหวะ
เขียนแล้วไงเขียนเรียบหรูดูแพงเออ
เออ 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 พี่นุ้ยเอาตังค์ไปเก็บไว้ไหนอะเราทำงานทุกวันไม่เคยแบบไม่เห็นวันไหนพี่นุ้ยหยุดอะ
คือมันหยุดไม่ได้หยุดแล้วเหมือนเหมือนเหมือนจะเป็นบ้า หยุดแล้วเหมือนเหมือนอาการไม่ปกติ
เออ เออ
เคยแบบว่าเออแบบอยากลองหยุดดูบ้างอะไรเงี้ยพอหยุดปุ๊บสักเริ่มสักสองวันสามวันสี่วันเริ่มฟุ้งซ่านฟุ้งซ่านเราเริ่มรู้ตัวเองแล้วว่าอ๋อเราเป็นโรคเสพติดการทำงานเออเพราะฉะนั้นก็คือทำงานบางที
เออเออ
เพื่อนๆเนี่ยจะชอบบอกว่าจริงๆดีเจนุ้ยไม่ได้มาทำงานเอาเงินนะมาทำงานเอาคอนเทนต์
เออ
ไม่ได้
มาถ่ายคลิปถ่ายอะไรเออ
เอาสังคมด้วยเอาสังคมด้วยเอาคอนเทนต์ด้วยเพราะมางานทุกงานจะต้องมีคอนเทนต์ติดไม้ติดมือกลับไปฝากแฟนๆเสมอเออไปออกรายการก็ต้องเดี๋ยวก็ต้องตัดของรายการออกมาลงโซเชียลเรา
เออ เออเออ เออ
ไปทำงานเอาคอนเทนต์
เพราะฉะนั้นทุกงานต่อไปนี้จ้างมาคือชวนไปทำคอนเทนต์ได้ไม่ต้องจ่ายค่าตัว
ก็จ่ายหน่อย <laughs> คุณก็พูดอะไรเกินไปให้เขาจ่ายหน่อยเออจ่ายหน่อยค่าน้ำมูกน้ำมันก็จ่ายหน่อย
ไม่ได้หรอ ค่าน้ำมันน้ำมัน เออ เอายัง
<laughs> คุณคุณไม่ตั้งใจถามเรื่องนี้หรอก <laughs>
เอายังเขายัง
เอาสิมาสิ
มามามา
มาสิ
เรื่องพี่แอนรอยนิ้วมือประทับบนฝ่าหน้าตอนนี้เป็นยังไงฮะหายไปยัง
<laughs> โอเคมากแล้วโอเคมากแล้วจริงๆถ้าเป็นเรื่องนี้ต้องต้องขอบคุณแฟนๆที่แบบว่าส่งเข้ามาถึงความเป็นห่วงรวมถึงพี่ๆใกล้ชิดก็คือทักทายเข้ามาเยอะมากตอนที่มีเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ยเออขอบขอบคุณมากๆเลยฮะแต่ว่าจะอธิบายจริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรเลย
เออ ไม่ได้ติดใจอะไรไม่ได้มีปัญหา
ทุกอย่างเคลียร์กันไปจบบนเวทีตรงนั้นก็คือคือเรื่องราวคือไม่ใช่ว่า อยู่ดีๆเขาจะพุ่งเข้ามาแล้วก็ตบเลยอะไรเงี้ยเออแต่ว่ามันคือมันเป็นเรื่องราวที่เราถามเขาว่าเอออยากรู้ว่าวิธีการเล่นจริงของเขาเป็นยังไงแล้วเขาก็ค่อยๆปูเรื่องมา
ฮะ
ซึ่งระหว่างเขาปูเรื่องมาเนี่ยที่เขาจะอธิบายเรื่องการเล่นน่ะ
ฮะ
เราจับทางได้แล้วว่าเขาน่าจะมีช็อต
น่าจะมาแนวนี้
ช็อตที่ปะทะจริงๆน่าจะมีจริงๆคือมันรู้อยู่แล้ว
เออเออเออ อ๋อ
มันก็เลยไม่ได้ตกใจอะไรเยอะแยะตรงนั้นเออ
หลายคนไปตีความแทนพี่พี่นุ้ยว่าเฮ้ยดูสีหน้าพี่นุ้ยไม่โอเคนะแต่จริงๆคือพี่นุ้ยรู้จังหวะอยู่แล้ว
จริงๆมันมองได้หลายมุมมากเลยเพราะว่าอย่างอย่างที่บอกว่ามันตัดมาเป็นคลิปสั้นๆที่คนอาจจะดูแค่คลิปสั้นๆมันก็อาจจะดูได้ว่าแล้วเริ่มต้นคลิปมาก็คือผัวผัวก็คือเรียกลูกค้าก่อนไงเริ่มเริ่มเริ่มคลิปเรียกแขกก่อนไง
อ่า เออ อ่าเรียกแขกเรียกแขก เออ
ทีนี้ปุ๊บมันก็เลยดูดูอาจจะดูรุนแรงไปนิดนึงแต่จริงๆแล้วก็คือเออจริงๆก็ต้องต้อง เราก็ให้เกียรติในมุมมองของทุกๆคนนะฮะ
เออ
คนที่เข้าใจก็มีคนที่ไม่เข้าใจก็มีคนที่มองว่าเป็นความรุนแรงก็มีคือจริงๆแล้วเราเข้าใจในเรื่องนี้ในมุมมองของคนแล้วก็ให้เกียรติทุกๆความคิดเห็นของคนเรา
เออ
มันทำให้เราเห็นว่าจริงๆในยุคนี้มันไม่ไม่ใช่แบบว่าใครจะทำอะไรใครก็ได้และมันมันเป็นความเท่าเทียมกันของของคนแล้วว่าไม่ใช่ว่าคุณจะคุณอายุมากกว่าคุณจะมาทำร้ายคนนี้
อ่า อ่า อ่าอ่า แต่ละแกคนอายุน้อยเออ
จากคนนี้ได้หรือคุณมีชื่อเสียงมากกว่าคุณจะอย่างนี้ได้มันทำให้เห็นว่าเออสังคมมุมมองของสังคมเป็นยังไงมันให้เห็นถึงความเท่าเทียมกันเอออะไรแบบเนี้ย
เออ
<laughs> ก็เป็นรอยนิ้วอยู่ก็
เออเพราะนุ้ยเป็นคนเขียวง่ายช้ำง่าย
ก็ ก็ เป็นคนช้ำง่ายมันก็เลยแบบแบบปุ๊บหนึ่งมันก็มา
แล้วตอนลงเวทีมามีการเคลียร์หรือพี่แอนลงมาแบบอุ้ยอะไรเช็คเราอะไร
มันก็เลยมา ด้วยความที่นุ้ยนุ้ยนุ้ยกับพี่แอนเนี่ยรู้จักกันมานานมากพี่แอนคือคนที่ให้โอกาสนุ้ยในการแบบว่ามาทำพิธีกรรายการของเขาเออวันปีใหม่ก็มีของขวัญให้โทรมาอวยพรวันเกิดคือเราเจอกับพี่แอนมานานมากแล้วคุ้นเคยอยู่แล้วแล้วก็เจอพี่แอนทีไรก็จะเป็นแนวแบบว่าเขาจะชอบแบบว่าแซวเล็กแซวน้อยหนูอย่างนี้อยู่แล้วประมาณนี้อยู่แล้วก็เลยแบบว่าณเวทีตรงนั้นณ
เออ เออ
moment ตรงนั้นน่ะมันเหมือนทุกอย่างมันแบบมันเคลียร์กันไปหมดแล้วมันมันรู้แล้วแหละว่าเนี่ยคือแบบอ๋อพี่แอนเขาเล่น
เออ อ่า อ่า
เขาไม่ได้จริงนะเราก็คือต้องรับรับ act ตรงนั้นแล้วก็ต้องไปต่อให้ได้อันนี้คือ
พี่จะหลบไหมคะเวทีนะ
หลบไหม
เออ
หลบไม่ทัน <laughs> หลบไม่ทัน
แต่เราก็ยืบเดินเข้าไปใกล้เขาเลยนะเหมือนก็จะรู้อยู่
หลบไม่ทัน รู้รู้รู้เรารู้ว่ามันจะมีอะไรแบบนั้นอยู่แล้วอ่ะเออพอรู้อยู่ก็คือแล้วเสร็จปุ๊บพี่แอนเขาก็เห็นแหละว่ามันเป็นรอยนิ้วเขาก็เลยขอโทษเราเขาเราก็คือไม่ได้ติดใจอะไร
เออ เออเออ เออเขาขอโทษเราเออ
แต่นุ้ยโกรธไหมนะทีนั้นมันมีจี๊ดขึ้นนิดนึงไหมคะ
อืม มันมันเหมือนที่นุ้ยบอกไปว่านุ้ยพอเดาทางได้ว่าเขาปูเรื่องมาแล้วพอเขาปูมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันต้องมีช็อตนั้นแน่ๆในหัวมันเลยไม่ตกใจแต่ถ้าสมมติมันไม่ได้ปูเหมือนที่นุ้ย
อ่า เออ เกินแล้วมันเกินแล้ว เออเออ
เล่าว่าถ้าเดินปุ๊บ
เออตบเลย
ปุ๊บเลยค่อยว่ากันเออแต่อันนี้คือรู้รู้อยู่แล้ว
อ่า มีการส่งกันไปส่งกันมาแล้วตอนนั้น
ส่งกันไปส่งกันมาแล้วไม่มีอะไรกับพี่แอนก็คือเป็นพี่ที่เคารพแล้วก็รักกันกัน
เออ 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 ยังคอมเมนต์พี่นุ้ยตกใจไหมที่แบบอุ้ยกลายเป็นดราม่าเฉยคนแบบ ไม่กี่คนที่แบบอ่านที่เห็นแล้วรู้สึกแบบอุ้ยไม่โอเคหรือเปล่ากับช็อตนี้อะไรเงี้ย
ก็เหมือนได้บอกว่าเคารพในทุกๆคอมเมนต์เคารพในทุกๆความคิดเห็นนะคนที่เข้าใจก็มีคนที่ไม่เข้าใจก็มีแต่ถ้าคนที่มองว่ามันเป็นเรื่องของความรุนแรงเราก็เข้าใจเราก็เคารพในในในตรงนั้นเหมือนที่บอกไปว่า
เออ
มันทำให้เราสะท้อนให้เราเห็นว่าเอ้ยสังคมยุคนี้มันไม่มันคือความเสมอภาคสิทธิมนุษยชนก็คือมันมันเท่ากันหมดไม่ใช่ว่าคนนี้จะมาทำคนนี้ได้คนนี้เป็นตลกคนนั้นเป็นนางเอกอะไรอย่างเงี้ยมันมันทำให้เราเห็นตรงนั้นเราเคารพความการตัดสินใจแต่ที่อยากจะพูดก็คืออยากจะเคลียร์บอกว่าตรงนั้นนะ
เสียชน อ่า
moment ตรงนั้นมันไม่ได้มีอะไรเลย
เออไม่มีดราม่า
พอมีดราม่าพอมีดราม่าเกิดขึ้นพี่แอนไม่มีการคุยสายตรงถึงเราไหม
ไม่มีอะไรเลย
เออ
มาเคลียร์กันอะไรอย่างเงี้ย
ยังยังไม่มีนุ้ยคิดว่าน่าจะ คือน่าจะมองว่าพี่แอนอ่ะอาจจะมองว่าไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นตรงนั้นอยู่แล้วนุ้ยก็คือจบลงจากเวทีเรื่องราวก็จบลงไปแล้ว
อ่า
เราก็ตัดคลิปลงมา
เออ
คือทุกงานที่เราไปเราจ่ายคอนเทนต์ไง
อ่าอ่าเออเราก็จะลงหน่อย
เราก็ จัดไฮไลท์
เออ
มาลงลงคลิปของเราซึ่งนี่คือไฮไลท์ของเราในงานนี้เราไม่ได้มองว่ามันจะเป็นเส้นทางนำไปสู่
เออ ดราม่า
ความดราม่าอะไรขนาดนั้นในเมื่อเราลงเพราะฉะนั้นแสดงว่าเราไม่ได้คิดอะไร
เอ เราไม่ได้โกรธ
เราถึงตัดสินใจลงเออพี่แอนก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าแบบว่าเออพี่ขอโทษพี่ขอโทษนะ
เออ
เรื่องวันนั้นพี่ลืมไปแล้วเราก็เมนแซวกลับว่าตอนแรกนุ้ยก็จำได้แต่พอโดนปุ๊บนุ้ยก็ลืมไปเหมือนกันจำอะไรไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยก็แซวกลับไปมันไม่ไม่ได้มีอะไรก็เลย
เออ เออ ก็ขอให้ชาวเน็ตก็คือไม่ต้องไปดราม่าเนาะพี่นุ้ยเนาะ
ฮะฮะฮะแต่เข้าใจนะเข้าใจมุมมองของแต่ละคน
เออ เออ
แต่ละคนมีมุมมองไม่เหมือนกันคนที่เป็นห่วงเรานุ้ยก็คือขอบคุณมากๆที่ที่เป็นห่วงเราคนที่มองในต่างต่างมุมกันไปมันมองได้หลายมุมจริงๆฮะทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้เขา
เออ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไป
เข้าใจหมดเลยแต่ที่มาพูดก็คือมันไม่มีอะไร
อ่า
จริงๆเราเคยโดนอะไรแรงๆแบบนี้ไหมเวลาเราทำงาน
ครั้งแรกไงพี่นุ้ย
ครั้งแรก <laughs>
การที่แอนทองผสม
เปิดประสบการณ์เจ้าหญิงวงการบันเทิงตบก็คือโอเคน่ารัก
เออ ประทับฝ่ามือ เออ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ Nine Entertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ